กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนั่นเองนะฮะเป็นแนวแอคชั่นนะภาพสวยสไตล์อนิเมะเลยนะก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ว่าเมื่อคืนไฟดับอัดคลิปไม่ได้นะฮะ แล้วก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านโอท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะโดยเฉพาะดาบพิฆาตอสูรร้านเรารับเติมนะฮะแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะที่เติมดาบพิฆาตอสูรของเรานะโดยเสมอมาครับยิ่งเติมยิ่งถูกเนาะแพ็คเอลเกลเซอร์ก็ยังอยู่นะฮะใครจะเติมแพ็คไหนแล้วก็ทักไปที่เพจเขาจะมีแอดมินนะคอยบริการก็มีทุกเกมที่ท่านอยากเลือกสรรนะเกมใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะ มาดูตัวเกมนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ปรับภาพนะฮะภาพมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ ก็จะเป็นแนวแอคชั่นนะมีหลากหลายสไตล์นะมีหลายอาชีพนะฮะ ปืนเล็กปืนสั้นปืนยาวเนี่ย เชิงไฮเทคด้วยนะ แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับผมเนาะ ก็ใครชอบแนวแอคชั่นนะการ์ตูนสวยๆนะแอคชั่น combo มันๆก็ไม่ควรพลาดเลยนะ เปิดแกนรัดนะที่เกาหลีก่อนนะประเทศเดียวอยู่ตอนนี้นะ อืม iOS ก็รอไปหาดูใน อ่าเปลี่ยน store เกาหลีดูเนาะ ส่วน Android ก็แกเกาหลีนะแต่เราเล่น เอ พี เค เนาะ นี่ภาพมันยังไม่ได้ปรับนะเดี๋ยวค่อยไปปรับแล้วกัน นี่ฮะ auto ได้นะช่วงแรกใช่ไหม กดได้ป่าวะ เฮ้ย กดตรงนี้ไม่ได้ว่ะกลางคา เนี่ยมันจะไปของมันเอง auto นะฮะเดี๋ยวเราก็ ค่อยบังคับทีหลังนะฮะ จะมีลูกน้องมาหนึ่งคน เราก็เป็นตัวดาบนะฮะ ก็เล่นตามที่เขาแนะนำเลยนะฮะ ใครไม่ติดภาษาไม่ติดภาษาเกมนอกเนาะ คนคนที่ไม่ติดภาษาไทยอ่ะเออเล่นได้เล่นได้ทุกเกมเหมือนผมอ่ะก็โอเคนะฮะ มีมือถืออีกเครื่องนึงก็เอาแปลแปลแปลเอานะฮะ ตามจริงไม่ต้องแปลก็ได้เล่นก็รู้เลยว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะฮะแต่ถ้าแปลจะเข้าใจว่าอ๋อมันใช้กี่รอบกี่ครั้งมีบัฟอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าถ้าดูด้วยสายตามันก็รู้อยู่แล้วว่าทำอะไรได้บ้างเนาะ ประมาณนี้นะฮะ ไม่ควรพลาดนะเกมฟอร์มยักษ์ เกือบห้าจิกนะครับผมจริง สี่จุดเก้า อ่ะ โอ้โหโหลดโคตรนานเนี่ยผม โหลดนานมากอ่ะ อันนี้ขนาดเน็ตสายแลนนะครับผมนะไม่ใช่ Wi-Fi นะเล่นในโปรแกรมจำลองเนาะในคอมนะ เนี่ยมันจะ auto เห็นไหมเวลาพุ่งไปหาศัตรูมันจะเขียนตรงนี้แผนที่อยู่เนาะเดี๋ยวก็จะมีจังหวะให้เราคุมคุมเองอะ โหลดเสร็จมันก็จะให้ตั้งชื่อครับชื่ออะไรก็ตั้งชื่อเข้ามาแล้วก็เล่นได้เลยนะฮะ ง่ายๆภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆตลอดเวลา แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดว่าเอ้ย มีเกมใหม่ๆมาแล้วนะฮะ อ่ากดตามที่เขาบอกฮะ นี่มันให้ใช้หนึ่งตัววิ่งไปทางนี้ ก็ต่อสู้ฝั่งขวาก็ นี่แล้วกดสตาร์ทจะมีภาษาอังกฤษกำกับหน่อยๆนะ มี auto เลยนะ เนี่ย เออปล่อย auto เอง เมื่อไหร่ไม่ใช่บังคับก็ไม่รู้นะฮะ เอาตัวละครลงแล้วมันวิ่งไปเองมันเองอัตโนมัตินะ เนี่ย ถ้าไม่ตรงไม่ตายภาพแม่งโคตรสวย โอ้ย ดูไม่ออกเลยมันอะไรลงมานะฮะ สวยและเท่จัด นี่สามดาวไปเลยนะฮะก็พยายามดูที่เขาสอนดีๆนะฮะภาษาเกาหลีไม่ยากหรอก มันเป็นระเบียบดี จำที่เขาเดี๋ยวเล่นเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินฮะคนที่เล่นจริงๆอ่ะ คนที่เล่นวันเดียวมันไม่ชินหรอกนะฮะต้องเล่น ต้องคนชอบจริงๆแล้วเล่นทุกวันนะมันจะรู้เลยว่าอะไรคืออะไรนะ เนี่ยฮะมันจะมีภาษาอังกฤษเขียนไปบอกอยู่ว่า main story เนาะเอ้ย main story แล้วก็หลายๆอย่าง ก็ยังมีกำกับไว้ บางทีแกนรัดแกนโอเพนบาง จีนไม่มีเลยอ่ะญี่ปุ่นไม่มีเลยเนาะ อ่ามาถึงก็ให้เปิดกาชานะฮะแบบ ให้เปิดกี่ครั้งวะเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะ ดึงยังไงวะอ๋อดึงลงนะคันโยก เอาละครับผม น่าจะแจกตัวธรรมดามาให้ อ่าแจกตัวผู้ชายนะตัวนี้มา สายฮิวหรือเปล่านะ เนี่ยก็ไปเรื่อยๆ ก็น่าจะ เอามาฮิวหรือมาทำอะไรวะ <laughs> น่าจะมาฮิวนะ สอนไปเรื่อยๆนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำไงก็บวกไปปุ๊บ นี่เขาให้บวกลงทีม ก็ทำตามที่เขาแนะนำนะ เดี๋ยวรอปรับภาพให้ได้ก่อนนะ ไฟล์ใหญ่มาก สี่จุดห้า เอ้ย สี่จุดเก้า จิกนะผม อ้าวด็อกเตอร์เราอยู่ไหนอะ มีเกมมันใหม่เนาะผมก็ไม่ไม่ชินเนาะ นี่มันผมยังไม่ได้บังคับตัวละครสักตัวเนี่ยมัน auto มันเองนะเนี่ย นั่งดูมันอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะให้บังคับเนี่ย ไป ลุย มาแล้วครับด็อกเตอร์อย่าบอกเป็นหน่วยเสริมนี่ฮะ ทำอะไรวะ วางจรวดหรือวางอะไรตะกี้นะฮะแป๊บๆนะฮะ ตัวนี้แม่งเท่จัด มีตัวละครเยอะมากเดี๋ยว หน้าปก stream เออเออหน้าปกคลิปอะเดี๋ยวให้เห็นนะครับมีหลายตัวละครมาก งาน artwork แต่ละตัวนี่แจ่มๆทั้งนั้นนะฮะ อ่าครับผม Closer นะฮะคืออะไรนะฮะ มาดูกัน Closer คืออัพตัวละครของเรานะฮะ ผมว่า รอแปลดีกว่า เกมมันมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมเออ เช้าเช้านี้ก็น่าจะมีคนทำคลิปหลายคนแล้ว ทำไม่ทันครับไฟดับ โอ้เมื่อวานพายุมาจัดจ้านในย่านนี้มากเนี่ย บอกให้มาเยอะๆวิ่งมาสี่รอบนะตกสี่รอบบ้านผมอะ บึ๊บ แล้วดับนานเลยนะดีว่าฝนตกมันยังเย็นนอนได้นะครับ ดีว่าผม อัดหนังไว้ดูเนาะเออโหลดหนังไว้ดูหนึ่งเรื่องนะค่อยยังชั่ว อ่ะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับผม ปรับ ตั้งค่าก่อนเลย โอ้โห อีหยังวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมพอบอกในการตั้งค่าตรงนี้เนาะ เผื่อคนอยากปรับภาพให้สุดนะฮะ มีลบคูณแปดด้วย อ่า อันนี้คุณภาพผิวต้องไปฝั่งขวาสุดนะฮะ ฝั่งขวาสุด สุดเลยนี่สุดเลยนะครับผม ก็แค่นี้เองนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้ทักษะการกำกับการแสดง อันนี้ปิด cutscene นะอันนี้ปิด cutscene นะฮะ อ่าถ้าจะปิดก็นี่ cutscene อยู่ตรงนี้ ก็แค่นี้ไม่มีอะไรนะครับผมง่ายๆข้างล่างก็ใส่โค้ด ปรับสุดแล้วนะฮะ อ้าวด่านหนึ่งจบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เรารับของตรงไหนนี่เหรอ อ๋ออย่าลืมรับของนะฮะ นี่มันแจกเลยเลยวะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูซองจดหมายนะ มีอะไรหรือเปล่า <laughs> โล่งโจ้งเลยซองจดหมาย เออ ไม่แจกอะไรเลย มีแต่ของขวัญตรงข้างล่าง อันนี้เจ็ดวัน แจกตัวน้องคนนี้ เอส เอส อาร์ นะผมอย่าหาว่าไปนะตัวนี้ อันนี้ก็ อะไรวะลองจิ้มจิ้มดูให้มันแจก อ่ะอันนี้กดได้นะฮะ by เอส อาร์ หนึ่งตัว อ่ะแจกตัวนี้หนึ่งตัวเลยโคตรเท่เลยดูดิ ป้า งานดีมาแล้วจ้า เอาเรื่องเอาเรื่อง ผมชอบตรงภาพมันสวยอะ ไปลุยเลย step สอง ก็มีใส่อาวงอาวุธนะฮะมีนู่นนี่นั่นนะเหมือนเกมแอคชั่นแต่ว่าไม่เชิงแอคชั่นมากก็จะมีใส่คงใส่ของด้วย เนี่ยมัน auto หมดเลยนะไม่รู้ว่าจะเล่นมือยังไงนะฮะนี่ นี่เปลี่ยนได้นะว่าใครอยู่ตรงไหน ผมต้องเล่นนานกว่านี้หน่อยใครจะไปตรงไหนยังไงนะเปลี่ยนได้นะ อันนี้ auto ไม่ auto ก็ได้นี่หว่าเห็นไหม แต่เรา auto ดีกว่าง่ายที่สุดนะฮะ ขี้เกียจเล่นเองนะ มันเลือกได้นะ auto ไม่ auto ตะเกียนะฮะลองศึกษาดูนะฮะ โอ้นี่ปรับภาพสุดแล้วเลยได้แค่นี้เองวะ มันใช่เลยวะ ทำไมเหมือนภาพมันเหมือนเดิมวะเนี่ยอันนี้คูณสองนะผม นี่คูณสองอย่างไวนะฮะ เฮ้ยทำไมภาพมันเหมือนปกติวะ เนี่ยผมก็ปรับสุดแล้วนะ มีคูณสองด้วยเออ <laughs> นี่ไงตัวดาบที่ได้มาเห็นไหม โคตรเท่ คูณสองมันไวไปว่ะ เนี่ยดูนะดาบที่ได้มานะต้องเก็บเศษเปิดกระชาเรื่อยๆนะ ตัวไหนเก่งไม่เก่งก็ภาษาเกาหลีต้องไปเอาเรื่อยๆเนาะสำหรับคนเล่นแบบเล่นจริงจังอะเนาะ เออนะต้องเล่นเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นเกมที่ เจ้มจนมากสำหรับแอคชั่น อาร์ พี จี เนาะ แนวแอคชั่นต้องก็รอกันแล้วกันนะยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ฝากร้านเติมเกมด้วยใครอยากเล่นก็จัดไปยาวๆนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า